เรื่องราวแห่งความฝันและการทำนายฝันมีมานานมากแล้วในสังคมไทย ความฝันสามารถบ่งบอกถึงการเปลี่ยนแปลงในชีวิตที่จะเกิดขึ้น ซึ่งความฝันจะเป็นจริงหรือไม่ขึ้นอยู่กับโชคชะตาและวาสนาของแต่ละบุคคล วันนี้ Dreamer ทำนายฝันจะมาทำนายความฝันของคุณกัน หากคุณฝันว่าเห็นทะเลหรือฝันว่าลงเล่นน้ำทะเลทำนายว่าในช่วงนี้ชีวิตจะมีความสุข จะมีโชค มีลาภ หากคิดจะเสี่ยงโชค นับว่าเป็นโอกาสที่ดี จะได้รับข่าวดีจากญาติมิตรเพื่อนสนิท รวมถึงญาติผู้ใหญ่ที่เคารพ จงระวังเรื่องการเจ็บป่วยที่จะเกิดขึ้นจากความเครียด ความรักคนโสดในระยะนี้ยังไม่พบเจอคนที่ถูกใจ อาจต้องรอไปก่อน เพราะคุณยังมีความหลังฝังใจกับรักครั้งเก่า จนทำให้ตัวเองปิดประตูไม่เปิดรับใครเข้ามาในตอนนี้ ส่วนคนมีคู่คุณต้องเชื่อใจกันและกันให้มากๆ หมั่นเติมคำหวานให้กัน ใส่ใจกันในทุกวัน อย่าวอกแวกหรือเผลอใจให้มือที่สามผ่านเข้ามาในชีวิตได้ เพราะอาจมีปัญหาตามมา ดวงการเงินการงาน การเงินถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ดี แต่ก็ต้องรู้จักใช้อย่างพอประมาณ ระยะนี้หากมีใครมาขอความช่วยเหลือด้านการเงิน คุณควรจะใจแข็ง เพราะมีโอกาสเป็นหนี้ศูนย์ ด้านการงานอาจจะมีติดขัดบ้างในบางเรื่องที่คุณทำ แต่ก็จะผ่านพ้นมันไปได้ เพราะมีคนคอยช่วยเหลืออุปถัมภ์ หากใครคิดจะลงทุนทำอะไรในช่วงนี้อาจจะยังไม่เหมาะที่จะทำอะไรทั้งสิ้น เลขมงคลให้โชค แปดศูนย์ แปดสอง และ เจ็ดแปดสอง ความฝันคือการแสดงออกของความนึกคิด ความรู้สึก และเหตุการณ์ต่างๆ ที่ผ่านเข้ามาในสมอง ในขณะที่เรากำลังนอนหลับอยู่ คนเรามักจะฝันกันคืนละสองครั้งหรือสามครั้ง แต่มีเพียงบางคนเท่านั้นที่จดจำความฝันของตัวเองได้ ดังนั้นความฝันจึงสามารถใช้ในการทำนายเหตุการณ์ดีร้ายล่วงหน้าได้ ในการฝันแต่ละครั้งเมื่อรู้สึกตัวตื่นแล้ว ไม่ควรลุกจากที่นอนทันทีทันใด เพราะเรื่องราวที่อยู่ในฝันนั้นอาจจะเลือนหายไป หรือความจำอาจคลาดเคลื่อนได้ ดังนั้นเราจึงควรนอนต่อไปอีกสักครู่หนึ่ง แล้วจึงค่อยลุกขึ้นมาทบทวนความฝันนั้น พร้อมกับดูคำพยากรณ์ตามตำราทำนายฝันต่อไป ขอบคุณที่รับชมรับฟัง Dreamer ทำนายฝัน อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe และกดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้ทีมงานด้วยนะครับ พบกันใหม่ครั้งหน้า สวัสดีครับ